EP ที่ 21 ข้อกำหนดที่ 20 เป็นข้อกำหนดสุดท้ายนะครับ ของศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ได้รับอนุญาต แบบฟอร์ม F-SDD-72 ใบสรุปผลการให้คะแนนการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ใบนี้สืบเนื่องมาจากใบให้คะแนนที่แล้วนะครับ ในการให้คะแนนแบบฟอร์ม ภาคความรู้นะครับ แล้วก็ภาคความสามารถเราก็มาสรุปในใบคะแนนนี้นะครับ ก็คือใบสรุปภาพรวมว่าทฤษฎีได้เท่าไหร่ ภาคปฏิบัติได้เท่าไหร่รวมแล้วผ่านเกณฑ์70%หรือไม่นะครับ ถ้าผ่านเกณฑ์ก็ถือว่าผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ก็จะได้รับหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขานั้นนะครับ เรามาดูแบบฟอร์มกันครับ ใบสรุปคะแนนการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากตัวอย่างเป็นสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 1 ดูที่มุมขวาล่างนะครับ แบบฟอร์ม F-SDD-72 มีทั้งหมด 1 แผ่น อันนี้คือเป็นตัวอย่างของช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ ก็คือก็ระบุข้อมูลลงไปครั้งที่ 1 หรือครั้งที่เท่าไหร่ครั้งสอบครั้งที่ 10 ครั้งที่ก็รันไปตามประกาศของท่านนะครับ วันที่เดือนปีพศอะไร ชื่อสกุลผู้เข้ารับการทดสอบ สถานที่ทดสอบก็ระบุลงไปนะครับ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน วิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียว ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานพญาแลไพทานอย เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นช่างไฟฟ้าภายในอาคารจากตัวอย่างก็จะมีแผงการทดสอบ แผงการทดสอบที่10 สมมติเขาสอบเป็นคนที่ 10 ก็ใช้แผงทดสอบ แผงไฟฟ้าลำดับที่ 10 นะครับ ก็เกณฑ์การให้คะแนนก็จะมีตารางสรุปให้ยึดตามนี้เลยนะครับ โดยที่ลำดับที่ 1 เป็นคะแนนภาคความรู้หรือภาคทฤษฎี คะแนนเต็ม 60 คะแนน คะแนนที่ได้ก็คือเราเอาคะแนนที่ได้จากระบบ e-testing นะครับ ซึ่งสรุปมาให้แล้วว่าเกณฑ์การคำนวณอย่างไร หรือจะเป็นถ้ากระดาษ paper ก็ต้องนำกระดาษคำตอบมาตรวจคำตอบโดยใบคีย์เฉลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเทียบเปอร์เซ็นต์ ก็คือในตัวอย่างของช่างไฟฟ้าภายในอาคารเนี่ย เขาจะคิดทฤษฎีหรือภาคความรู้ร้อยละ 20 แล้วก็แปลงคะแนนที่ได้ให้มาเป็นร้อยละ จากตัวอย่างสมมุติภาคความรู้เขาสอบได้ 36 คะแนนก็เอา 36 คะแนนมากรอกนะครับ ตรงนี้ครับก็สอบได้ 36 คะแนนก็เอา 36 คะแนนมากรอก น้ำหนักร้อยละ 20 จาก 100% โดยนำ 36 คะแนนตัวนี้ ตามสูตรนี้เลยนะครับ 36 คะแนน ก็คือตัวนี้คูณด้วย20 20 ก็คือน้ำหนักที่ต้องการก็คือ 20% หาร 60 60 คือจำนวนข้อทั้งหมดนะครับหรือคะแนนเต็มนั่นเอง คำนวณได้ 12 นะครับก็คือร้อยละ 12 อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยละเนี่ยก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่แบบฟอร์มนี้เราไม่ต้องเติมเปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับเพราะว่าให้เรา เข้าใจว่าร้อยละก็คือเปอร์เซ็นต์ ภาคความสามารถจากตัวอย่างเขาทำคะแนนรวมจากคะแนน400คะแนนได้290คะแนน นำมาคิดเป็นร้อยละ เนื่องจากว่าตรงนี้เราต้องการทำเป็นร้อยละเราต้องกรอกข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ใส่สูตรคำนวณเลยนะครับตามนี้เลยโดย290ก็คือคะแนนที่เขาทำได้80ก็คือร้อยละที่น้ำหนักที่เราต้องการ400คือคะแนนเต็ม ของใบให้คะแนนภาคความสามารถได้58คะแนนก็กรอกลงไป ก็คะแนนรวม ในช่องคะแนนรวมก็คือตรงนี้ก็คือเป็นการรวมกันระหว่างภาคความรู้กับภาคความสามารถอย่างเช่น36คะแนนบวกกับ290ก็จะได้326คะแนนจาก460คะแนน460ก็เกิดจาก400ภาคความสามารถหรือภาคปฏิบัติบวกกับ60นะครับ ส่วนคะแนนภาคความ ร้อยละนะครับก็คือนำ2ตัวนี้มาบวกกัน ก็คือ80บวกกับ20จะได้100นะครับ12บวกกับ58เขาก็จะได้ 70% จะเห็นว่าเกณฑ์การผ่าน หลักเกณฑ์การตัดสินที่ผ่านการทดสอบทั้ง2ภาคต้องได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ70ตัวนี้เห็นไหมครับ เกณฑ์การผ่าน สรุปก็คือ ส่วนใหญ่แล้วทุกสาขาของมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจะร้อยละ70ถือว่าผ่าน ถ้าได้ 69.9 ก็ไม่ผ่านนะครับถือว่าไม่มีการปัดนะครับคะแนนรวมต้อง อย่างน้อยเป็นทศนิยม2หลักทศนิยม2หลัก รวมแล้วทศนิยม2หลัก ถ้าได้ 69.9 90 ก็ไม่ถึง70ก็ถือว่าไม่ผ่านไม่มีการปัด แล้วก็ติ๊กถูกในช่อง ผ่านการทดสอบ แล้วก็ให้ผู้ทดสอบลงนามนะครับด้านล่างเป็นตัวบรรจงด้านบนก็เป็นลายเซ็นของผู้ทดสอบ ทั้ง3ท่านตรงนี้ต้องมีมฟร.เท่านั้นนะครับ ต้องผ่านการสัมมนาจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ผู้รวมคะแนนก็จะเป็นผู้ควบคุม หรือเป็นผู้ประสานงานการทดสอบนะครับก็รวมคะแนนลงไป อันนี้ก็คือจากตัวอย่างเป็นใบสรุปคะแนนการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาช่างไฟฟ้าแผนกอาคารระดับ1เรามาดูหน้าถัดไป ซึ่งเป็นเส้นประแบบนี้ก็คือแบบฟอร์มกลางนะครับ สามารถไปใช้ในทุกสาขาอาชีพได้เลย นะครับ โดยระบุสาขา อาจจะ พิมพ์ไปแล้วก็เขียนด้วยมือก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์เป็นแบบฟอร์มไว้ เวลาเราจะใช้ในครั้งต่อไปก็จะได้ง่ายขึ้น เนื่องจากว่าท่านได้ขออนุญาตเป็นสาขานั้นแล้วนะครับ ครั้งที่เท่าไหร่ในการสอบวันเดือนปี ชื่อนามสกุลผู้เข้ารับการทดสอบสถานที่ทดสอบถ้าแผงไม่มีก็ตัดออกนะครับ เพราะว่าเป็นสาขาอื่น ตารางก็ตามเดิมเลยนะครับ มีภาคความรู้ภาคความสามารถคะแนนเต็มคะแนนที่ได้ น้ำหนักก็คิดตามแบบฟอร์มคู่มือวิธีการทดสอบของมฟร.ที่ไปสัมมนามานะครับ เขาก็จะมีหลักเกณฑ์การคำนวณว่าทฤษฎีต้องผ่านกี่เปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติกี่เปอร์เซ็นต์ บางสาขาทฤษฎี 30% ปฏิบัติ 70% รวมกันแล้ว 100% ต้องได้ร้อยละ 70 ขึ้นไปถึงจะผ่านเกณฑ์ เขาก็จะมีในรายละเอียดของ ผู้สัมมนาผู้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ไปสัมมนาโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน 18 ชั่วโมง เขาก็จะได้รหัสมฟร.ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาต้องผ่านเกณฑ์การประเมินจากผู้จัดแล้วนะครับ ถ้าผ่านแล้วจะได้มฟร.ทุกคน ก็ หมายเหตุถ้าตรงนี้ก็อาจจะเป็นแสดงวิธีคำนวณนะครับ เหมือนกับตัวอย่างที่ผ่านมา ผลการทดสอบถ้าถึงร้อยละ 70% ขึ้นไปก็ผ่าน แต่ถ้าต่ำกว่า ก็คือ 69.99 ลงมานะครับ ก็คือว่าไม่ผ่านนะครับ ผู้ทดสอบก็คือทั้ง 3 ท่านที่มีมฟร.ผู้รวมคะแนนก็เป็นผู้ควบคุมการทดสอบนะครับ หรือจะเป็นผู้ประสานงานการทดสอบก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือแบบฟอร์มใบสรุปคะแนนการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ซึ่งเป็นข้อกำหนดสุดท้าย จากจำนวน 20 ข้อกำหนดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ